สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ OverGame เกมน่าเล่นอีกครั้งนะครับผม วันนี้เรามาเล่นเกม Brain BrainWash นะครับ อ่า เป็น episode สองแล้วนะครับ เริ่มต้นด้วยที่ด่านที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ เราไปดูกันดีกว่านะครับ อ่า มีแหวนอันนึงครับ ไปใส่ เราต้องลากไปใส่ไหน อ่า ต้องบังคับนี่ครับ นะครับ ด้านนี้ครับ ใช้ด้านล่างในบังคับ แล้วก็ไปที่ไปสวมแหวนที่นิ้วนางครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า ใช่ไหม โอเค เรียบร้อยนะครับ ไปที่ด่านที่ ห้าสิบสอง ครับ อ่า ไหน คนนี้มีอะไร อ๋อ มี มี มีดาวกระจาย มีอะไรอีก เฮ้ย นี่อะไรอะระเบิด โอ้โห สวย สวยแต่ว่า ซ่อนอะไรไว้ ซ่อนอะไรไว้เนี่ยดูนะ เฮ้ย ซ่อนอะไรไว้อะโอ้โห ดัมเบล โอ้โห น่ากลัวจริงๆ โอ้ โฆษณาครับผมข้ามไป ด่านที่ ห้าสิบสาม ครับ คุกกี้ อ่ะ ไปใส่ไว้ เรียบร้อย คุกกี้นะครับ ไปครับ อ่า ซ่อมปฏิทินนะครับ ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ ซ่อมยังไงเอ่ย อ่า ต้องเอาสลับกันนะครับผม อ่า ปุ๊บ นี่ นี่ถูกไหม นี่ครับ ถูกไหม เรียบร้อย แน่นอนจริงๆ ไปครับ ด่านที่ ห้าสิบห้า อ่า มีอะไร มีบางอย่างผิดนะครับ อ๋อ ปั๊บ นี่ครับ ต้องเป็นอย่างนี้ครับ โอ้โห ไม่รู้เขาคิดได้ยังไงครับเกมนี้ อ่า โฆษณาครับ โฆษณาอีกแล้ว อันไหนหายไป อะไรหายไปเอ่ย อ่า ลองดูครับ อะไรหายไป เอ่อ ลองเอามาใส่ดู ไหน ไหน ตรงไหน ตรงนี้ <laughs> จริงตรงนี้นะ อ่า เห็นไหม อ่า <laughs> โอ้โห ทะลึ่งจริงๆเลย คิดได้ยังไงเนี่ย เกม โอ้ อ่า อ่า แบตจะหมดแล้ว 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 หยุดสิ อ่า ปั๊บ โอเค โอ้ ชาร์จแบตละ เต็มละ โอเค โฆษณาครับ กดปิดไป อ่า ไม่ให้มันหล่นมาใส่หัวครับ อ้าว กันไว้สิ เรียบร้อย สุดยอด โอ้โห ทำได้ยังไง อ่า โอ้ เทปยานะครับ เทปยานะครับ หมุนครับ หมุน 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 โอ้ หมุน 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 เข้าสิครับ หมุนทางนี้ หมุนทางนี้ อ่ะ เรียบร้อย เทปยาแช่ตู้เย็นนะครับ โอ้ แก่เหลือเกิน อุ้ย นักโทษครับ นักโทษ ทำให้เขาดูดียังไง อ่า เอาตัดนี่ออก ตัดนี่ออก อ่า ตัดออก ตัดออกไป เออ ลบออก ลบออก ไม่ให้เป็นนักโทษ ให้เป็นคนสะอาดทั่วไป อ่า เรียบร้อย อ่า กลายเป็นเทวดาซะงั้น โฆษณาครับผม ผ่านไป ด่านที่ หกสิบเอ็ด อ่า เติมเต็มนะครับผม เติมเต็มให้หมด ปุ๊บ ปุ๊บ ใส่ช่องไว้ อืม ไม่น่าใช่อย่างนี้ น่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่า อย่างนี้มากกว่า ปึ๊บ อันนี้ใส่ปั๊บ อันนี้ครับ นี่คือที่แก้ puzzle ที่ถูกต้องนะครับ โอ้โห เจ้าบล็อกบล็อกเล่น เล่นอะไรเอ่ย เล่น future board หรืออะไร ไม่แน่ใจ อ่ะ keep calm อ่า เอาให้ ให้เงินหายไปให้เขามีความสุข ลบออก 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 ออกไป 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 โอ้โห กลายเป็นพระขึ้นมาทันที โอ้โห สุดยอด อ่ะ โฆษณาปิดไป อ้าว แบ่งให้เท่ากันสิ เท่ากันยัง แบ่งนี้สิ เท่ากันไหม อ่า เท่ากันไหม เท่ากันไหม ห้าสิบเปอร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอดีเลย โอ้โห แม่นมากๆครับ อ่าไหนลองหารูปนี้ จรวดอยู่นี่ครับ จรวด สุดยอด อ้าว นี่เอานี่ใส่เข้าไป แม่ เฮ้ย นี่อะไรครับ มีเป็น โอ้ มีโคล่าขี่จรวดครับผม อ่า ตรงไหนอีก อ๋อ นี่นี่จรวด ใส่หัวนี่ อ่า นี่ครับ นี่อยู่ไหนเลย อ่า อันนี้อยู่ตรงไหน นี่ครับ ใส่แว่น ใส่แว่นด้วยครับแม่ เป็นนักบินโคอาล่ามาร์ช <laughs> อ๋อ โฆษณาครับผม โอ้โห ข้ามไปครับ กดข้ามไป กดปิดไป อ่า อ๋อ เรียงลำดับใหม่ใช่ไหมครับ อันแรกก็ต้องเป็นอันนี้ก่อน อันที่สองก็เป็นนี้ครับ อ่า อันที่สาม อันที่สี่ นี่ครับ ใช่ไหมครับ ถูกไหม ถูกไหม ไม่ถูกเหรอ เอ่อ รูปสลับกัน ถูกไหม อ๋อ ต้องเรียงออกมาอย่างนี้ ต้องใส่อย่างนี้ครับ ต้องใส่อย่างนี้ครับ โอเค เรียบร้อย วิธีผูกเนคไทนะครับผม อ่า เติมสีให้หมูน้อยหน่อย อ่า เรียบร้อย หมูมีสีแล้ว โฆษณาครับ ไปครับ อ่า ทำไงให้ถูกต้อง ทำไงให้ถูกต้อง เอ่อ ทำยังไงล่ะ ทำยังไงล่ะ นี่เล่นยังไงอ่ะ เอ่อ โอ้โห ยากไหม ยากไหม นี่ครับ แบบนี้ โอเคไหม อ่า ไม่ถูก ไม่ถูก เอาใหม่ อย่างนี้ ถูกไหม ถูกไหม ต่อกันอย่างนี้ป่ะ ต่ออย่างนี้ไหมครับ ทำไงให้ถูกต้อง อ่า นี่ครับ อย่างนี้ครับ อ่า แล้วก็ อย่างนี้อ่าก็ต่อกันอย่างนี้ ใช่ไหม ไม่ใช่ อ่า ต่ออย่างนี้ครับ ต่ออย่างนี้อ่าเรียบร้อย โอเคไปครับ ด่านต่อไป อ่าสมองไหลละสมองไหล ป้องกันสมองหน่อย อย่างนี้ต้องเด้งอย่างนี้ครับต้องเด้งอย่างนี้เอาเอาเข้าไปในสมอง อุ้ยเด้งเกินไป หมุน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 หน่อย มันเอียงยังไงอะเอียงไม่ได้ โอ้โห ทำไงเอ่ย ด่านนี้ครับด่านนี้ด่านนี้น่าจะยากอยู่ เอียงยังไงเอ่ย ปึ๊บ นี่ครับต้องเอาไว้ข้างบน ว้าต้องเอาไว้ข้างบนครับผมโอเค ลืมนึกไปเลยโอเคครับไปครับ อ่าหาของอีกแล้วครับเกมนี้อ่าเจอเต่าทอง อ่าเจออะไรอีกหาอีกสิ อยู่ตรงไหน อ่ามีไม้เมเปิลด้วยนะครับ อ่าอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย ทำไมตาลายๆนี่อยู่นี่แตงโมโดนกัด อ่ามีแมงเหลือแมงมุมกับใบไม้นะครับผม แมงมุมอยู่ไหน แมงมุมกับใบไม้เอ้ย โอ้โห นี่ใบไม้ใช่ไหม นี่ใบไม้อยู่นี่ครับอ่า เจ้าแมงมุมอยู่ไหนอยู่นี่ครับตัวเล็กๆอ่าแล้วก็นี่อะไรอ่ะถั่วแล้วครับ ถั่วหาถั่วให้เจอไหมเจอแล้วครับเรียบร้อยไปครับด่านต่อไป ด่านที่เจ็ดสิบ นะครับโฮมออฟฟิศ ทำอะไรเอ่ย ทำอะไรครับ เปิดไฟ อ่านี่คือหินครับหิน หินต้องดูวิดีโอครับถึงจะเป็นหินได้ เดี๋ยวเราลองดิอ๋อเปิดเปิดไฟสิ เปิดออกสิแค่เปิดแค่นั้นเองโอ้โห อ่า คิดเลขครับที่ อุนจิครับเท่ากับเจ็ดสิบ ไอ้ทิชชู่นี้บวกอันนี้เท่ากับเจ็ดสิบนะครับ ก็คือ อ่า สิบแปดกับห้าสิบแปด สิบแปดกับห้าสิบแปดนะครับ สิบแปดกับห้าสิบแปดต้องใช้สมองหน่อย ใช้สมองคิดนะแปดบวกแปดเป็นหก หกทดไว้หนึ่งเป็นสอง สองบวกห้าเป็นเจ็ด อ่าต้องลบกันนะครับต้องลบกัน ห้าสิบแปด ลบสิบแปดเท่ากับ สี่สิบนะครับ สี่สิบอันนี้ก็เท่ากับสามสิบนะครับ ลากไปใส่ครับสามสิบ ถูกต้องแม่เจ้า เก่งจริงเลย คิดช้าไปหน่อยครับใครคิดได้เร็วกว่านี้ก็รบกวน บอกกันด้วยนะครับ อ่าไหนทำไง make a file show ง่ายง่ายวันนี้ไม่มีอะไรเลย เล่นเอามันนะครับอันนี้ อ่าให้คุณป้าให้ลงมาข้างล่างหน่อยครับ ไปไปไประเบิดระเบิดระเบิดให้หมด ให้ป้าลงมาอยู่ข้างล่างได้ปลอดภัยโอ้ยอย่าโดนหนามอ๋อไม่ให้โดนหนามนะครับ อ่าไม่ให้โดนหนาม อ่าทำแค่ข้างในนะครับ โอเคโอเค โอเค ป้าลงมาดีๆหัวทิ่มแล้วป้า ป้า ป้า ป้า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 โอเคเรียบร้อยสุดยอด ไปครับโฆษณาต่อ อันที่เจ็ดสิบสี่ ทำแล้วตักน้ำ ตัด ตัดเลยอ๋อจะเขาจะฆ่าตัวตายไหมเขาฆ่าตัวตายครับผม ตัดทิ้งไปเลยอ่ากินให้หมด กินให้หมดกินกินให้หมด อ่ากินให้หมดดูดเข้าไป ดูดเข้าไปดูดเข้าไป ดูดเข้าไป ดูดเข้าไป ดูดเข้าไปดูดเข้าไป เข้าไปดูดเข้าไปดูดเข้าไป ดูดเข้าไปเรียบร้อย เกมอะไรก็ไม่ทราบนะครับอ่านี่คือด้านซ้ายคือปัญหาด้านขวาคือ ถูกแก้ไขครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บถูกไหม ถูกไหม โอเค ปัญหาคือ โอ้จะแก้ไขยังไงมีคนบ่นแล้วก็ใส่หูฟังไปสิจะได้ไม่ต้องยินได้ยินอะไรได้ยินแต่เพลงก็พอ อันแน่อันนี้อะไรเอ่ย อ่าใส่ กรอบรูปนะกรอบประกอบดูซิว่า กรอบเข้าไปครับกรอบดูนี่อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ น่าจะอยู่ตรงนี้ครับนี่ตรงอยู่ตรงนี้อ่า หัวเห็ดอยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ท่านจะอยู่ตรงนี้ ปั๊บ อ่า หัวเห็ดหัวเห็ดหัวเห็ดน่าจะอยู่ตรงนี้ ปึ๊บ น่าจะอยู่ตรงนี้ปั๊บนี่อยู่ตรงไหน ปึ๊บ อ่าตัวอีกตัวนึงอยู่นี่ เรียบร้อย ด่านที่เจ็ดสิบแปดต่อครับอันนี้ อ่า เสิร์ชดูครับเขามีอะไร เขามีอะไรครับ สแกนดูมีสมอง โอ้โห แขนเขาหักครับ ไปครับ อ่าจับคู่ถุงเท้าครับจับคู่ถุงเท้า ปึ๊บอ่า อืม จับคู่ถุงเท้าครับอ่าโอ้โหอันนี้ไม่มีถุงเท้าทำไงนะ ยังไงเอ่ย ยังไง ยังไงอ่ะ ปั๊บ อืมอ๋อต้องลากไปใส่เองครับผม ไปใส่เอง ยังไง ลากไปใส่เองเลย ลากไปใส่เองเลย นี่คู่กันคืออันนี้ครับคู่กัน อันนี้คู่อันนี้ไหม นี่กับอันนี้ไหมเรียบร้อย ครับมีมีหลอกด้วยครับมีหลอกด้วย โฆษณาไปแล้ว โฆษณาไปแล้วไม่เอาไม่เอา ข้ามไปข้ามไป ข้ามไป ข้ามไปไม่เอาครับไม่เอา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  ไม่เอาไม่เอา ไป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  ปิดไป โอเคโอ้ย ปิดครับปิดไปครับปั๊บโอเค นะครับตอนต่อไป บังคับนะครับ อ่า ไปทางขวา ทำทาสีให้หมดทาสีให้หมดอ่าลงมา อ๋อ เออไปทางซ้าย นี่ทาสีให้หมดเลยสุดยอด ลำดับที่แปดสิบเอ็ดอ่าสมองจะหมดพลังสมองแล้วไปชาร์จแบตหน่อยโอ๊ยปลั๊กวิ่งหนีโอ้โห อ่า จับคู่ให้เขานะครับอันนี้ไม่น่าจะใช้คู่เขานี่ก็ไม่น่าใช่นี่ไม่ใช่ นี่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 คู่เขา ปั๊บใช่ไหมใช่อัศวินอัศวินใช่ไหม อัศวินกับอัศวินใช่ไหมถูกต้องจับคู่ครับจับคู่ให้เขา อ่าโฆษณาไปครับ โฆษณามาอีกแล้ว โอ้ย โอ้ ข้ามโฆษณาไปครับกดปิดไปไปครับ นี่ก็โฆษณาปิดไปครับไม่ใช่นะครับ อ่าให้คำแนะนำหน่อย อ่า ให้ดอกไม้ไหม ให้ดอกไม้ไหม ให้ดอกไม้ไหมเอาดอกไม้ไหม ให้ดอกไม้ แหมรักนะจุ๊บจุ๊บ อุ้ย ระวังมันจะหล่นใส่หัวครับ กันไว้โอ้ยว้าไม่โอ้ย อืมไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่ โอ้ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่ครับ กันไว้โอเค เกือบตาย โอ้โหด่านที่แปดสิบห้าต่อครับ โอ้โฆษณามาอีกแล้วโฆษณามาอีกแล้ว โฆษณามาอีกแล้วครับ กดข้ามไปครับปิดไป นี่ก็คือโฆษณากดปิดไป ปิดไปครับปิดไป โอ้ย กดกลับไปกลับไป ไม่เอาครับไม่เอา ไม่เอาครับ ไม่โหลดครับไม่โหลดไม่โหลดเราจะไปเล่นเกมต่อ นะครับผม ไปครับอ่าเล่นเกมต่อ โอเคยืนฉี่เลยตรงนี้นะ ยืนฉี่เด้งมาเลยเด้ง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  ฉี่ไม่ลงโถสิ เออ อย่างนี้สิ ฉี่ไม่ลงโถหน่อย โอ้โห เกือบโดนหน้าตัวเอง โอ้โห เก่ง โคตรเก่งเลยอะ ฉี่ยังไงอะ ฉี่ยังไงไม่ให้ โอ้โห อ่า อ่า หนึ่งชั่วโมงครับ นี่ห้านาทีพอ อันนี้บวก นี่ เข้าห้องน้ำห้านาที แต่ถ้าเข้าห้องน้ำด้วยมือถือจะเป็นหนึ่งชั่วโมง <laughs> โอ้โห ใครคิดได้อย่างเงี้ย โอ้โห โฆษณาไปก็ โฆษณามาอีกแล้ว โอ้ โอ้โห กดข้ามไหมครับ ข้ามไป โฆษณาก็กดปิดไป ไปครับ หาของอีกแล้วครับ ด่านที่แปดสิบเจ็ด หาของครับ หาขนมปัง หารอยเท้า นี่อยู่นี่ครับ เจอหนึ่งอันละ มี มีโบด้วยครับ มีโบ มีของเล่นต่างๆ อยู่ตรงไหนเอ่ย อ่า ช่วยกันหาหน่อยครับผม มีปลา มีโบ โบอยู่ไหน อ๋อ หาไม่เจอเลย ไม่ตาลายอย่างนี้ ตาลายอย่างนี้ อ๋อ ต้องเจอสิ ต้องเจอ ต้องเจอ นี่นี่อยู่นี่ ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ เอ้า มันกินอะไรไปอ่ะ กินขนมปังไปเหรอ กดไม่เจอเลย กดมั่วเนี่ย กดมั่วไม่เจอเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไม่ใช่ปลาครับ ขนมปังเนี่ย หาไม่เจอ มันหายไปไหนอะขนมปัง เอ่อ มีจริงหรือเปล่าเนี่ย ใครช่วยบอกทีครับว่าอยู่ตรงไหน เออ ช่วยบอกหน่อยครับ โอ้โห หาไม่เจอเลยอ่ะ ปึ๊บปึ๊บ ทำยังไงล่ะทีนี้ หาไม่เจอ ลองดูนะครับ ลองเล่น ลองเล่นกันดู หาไม่เจอเลย ต้องใช้สมาธิ อยู่นี่ครับ กลายเป็นสีขาวดำครับผม อ่า เอาแค่เหมือนก็พอครับ รู้สึกว่า จะเอาแค่เหมือนก็พอ อาจจะเป็นสีอื่นก็ ก็ได้ครับผม อ่า โบ อยู่ตรงไหน อันนี้รู้สึกจะยากจังเลย เจอแล้วครับเนี่ย เจอโบแล้ว เจอโบแล้ว เจอ เอ่อ อืม ยากยากยากอันนี้ยาก ยากจังเลย อืมอยู่ไหนเอ่ย ปุ๊บปุ๊บนี่อยู่นี่ครับ อ๋อโดนผสมอยู่นี่ตาแมว ตาแมวใช่ไหมตาแมว ไม่ใช่ตาแมวหรอ ตาแมวอันไหน ใช่ไหมใช่ตาแมวไหม ไม่ใช่ครับไม่ใช่ตาแมว อ่าอยู่ไหนลูกบอลบอลกลมๆอยู่นี่โห ด่านนี้ยากสุดแล้วครับด่านที่แปดสิบเจ็ดเนี่ย ยากมาก โอ้กว่าจะเล่นจบเจอโฆษณาอีกแล้วโอ้โห เกมนี้โฆษณาเยอะมากครับ กดปิดไปครับ ปิดไปอันนี้ก็โฆษณากดปิดไปครับ อ่ากดไปครับ ด่านที่แปดสิบแปดครับผม อ่าต่อกัน ต่อกันจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์ครับ แขนใส่ อ๋อ อ๋อเดี๋ยวครับ ลากมาใส่ก่อนปึ๊บอ๋อ ลากมาใส่ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ เยี่ยมโอ้โหไม่น่าใส่ชุดอะไรเนี่ย โอเค ช่วยบล็อกโคลี่หน่อยครับ ช่วยบล็อกโคลี่หน่อยช่วยบล็อกโคลี่หน่อย ช่วยบล็อกโคลี่หน่อยอ๋อเนี่ยอ๋อตัดนี่ลงมาใส่เลย นี่แน่โอ้ยตายทั้งคู่เลย เอาใหม่ครับ ป๊าบนี่ไง ช่วยได้แล้วมาปะ ปะ โอ้โห โฆษณาเยอะมากครับผม โฆษณาเยอะมาก โฆษณาเยอะมาก โอ้ยปิดไปครับป๊าบ อันนี้ก็โฆษณากดปิดไป ปิดไปโอเค แหวนอยู่ไหนหาแหวนก่อน หาแหวนก่อน หาแหวนก่อน หาแหวนให้เจอ อยู่นี่แหวนอยู่นี่ <laughs> ด่านที่เก้าสิบเอ็ดต่อครับอันนี้เอาซ้ายนี่อินไซด์ ทำไงเอ่ย เอาเข้าไปข้างในเอาเข้าไปข้างในให้หมดครับโอเค โอ้ลูก inside awake โอเค ทาสีให้หมด ทาสีหมดครับ ทาสีหมด โอ้ทำไมยากจัง อ๋อมันซ้อนกันอยู่ โอเค นี่ นี่ นี่ครับ นี่เป็นไง เจ้าแมวเหมียว คนนาก็กดปิดไปด่านที่เก้าสิบสามครับ เติมฟองน้ำใช่ไหมใช่นี้ไหม ไม่ใช่ ใช่นี้ไหม อันนี้ถูกต้องไปครับ อ่า เอาให้เท่ากันสามชิ้นนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่เท่ากันไหม เท่ากันไหม ผิดครับ อ๋อ ไม่ไม่ไม่ครับ เท่ากันไหม ไม่เท่ากัน ด้านบนมันเยอะกว่า โอเค อันนี้ อันนี้ ไว้ด้านล่างก็น่าจะเยอะกว่า ครับ เอาใหม่ครับ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว เอาใหม่ครับ เอาใหม่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ มาได้ไหม โอ้ ไม่ได้ นิดเดียว นิดเดียว ปึ๊บ ต้องตัดตรงหัวด้วยครับ นี่ ได้ไหม ได้ไหม โอเค เรียบร้อย ตัดให้เท่ากันนะครับผม อ่า แทรกปัดทู หมุนสิครับ โอเค อ่า ใส่เข้าไปให้เต็มเลย เอาใจใส่เข้าไปให้เต็ม เต็ม อ่า ใส่เข้าไปให้เต็มเต็ม ใส่เข้าไป อ่า ได้ไหม ได้ไหม ก็ใส่แล้วอ่ะ ใส่แล้วยังไงต่อ ใส่แล้วยังไงต่อ อ๋อ ต้องห้าม ห้ามทับกันด้วยครับ โอเค ห้ามทับกันใช่ไหม นี่ นี่ โอเค เรียบร้อย ไปครับ อ่า ทำให้ถูกต้อง นี่อยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย อ่า อ่า ถูกไหม ถูกไหม อ่า ยังไงเอ่ย ปั๊บ อ่า นี่ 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 ไปครับ ด่านที่เก้าสิบแปด โอ้ย มือถือตกน้ำทำไงเอ่ย ทำไงเอ่ย เอาตัดนี้ ตัดนี้ทิ้ง เรียบร้อย ด่านที่เก้าสิบเก้าครับ อ่า finish the tutorial นะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย นี่ถูกครับ ไม่ถูก อันนี้ผิดครับ นี่ผิดครับ นี่ก็ผิดครับ เรียบร้อย โอ้โห ไอ้บ้า ทำได้ไง ครับ ด่านที่หนึ่งร้อยครับ โฆษณาดันมาก่อน อ่า ไหน ส่องนี่ ส่องนมนี่ โอ้โห ส่องอะไรอีก ส่องอะไร อุ้ย มีอะไรอยู่ มีอะไรเนี่ย นี่ดาวกระจาย กี้เห็นอะไรอยู่ตรงนี้ เนี่ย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 คืออะไร ดาบ อ๋อ ต้องมาต่อกันครับ เจอดาบนะ เป็นไง ด่านที่หนึ่งร้อยครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย